บ่ออกครับ
เออ
หั่นใส่เลย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมลาบเป็ด
ครับ ออก
กุ๊กเจี๊ยบนะครับ กุ๊กเจี๊ยบ ลาบเป็ด
เจี๊ยบ เจี๊ยบล้านวิวบ่ อันนี้ไม่ออกหนังครับ
อันนี้จะเอาทั้งหนังเลยบ่ เอาทั้งหนัง
ออกชิ้นส่วนไปเลย
ตัวเมื่อกี้นี้เอาหนังออกนะครับ ตัวนี้บ่เอาหนัง
ขนบัวมันหลาย
ขนบัวคือขนหยัง
ขนน้อย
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 อ๋อ
น้อยก็ยัง
เออ
ขนขึ้นไหมเนี่ย
รู้จักว่าแต่อันตอนนั้น 15 ปีมัน
เออ เออ
เรื่องขนบัว
14 ครั้งอะไร 14 ครั้ง
ตะกี้เว้ากันดิ อ้างกันดิ
กำลังเป็นขนบัวดิ
เออ ขึ้นแล้วเด้ติ ตะกี้เนาะ เออ อยู่มัธยม
มึงขึ้นไปสิ
เออ
ขนขี้แร่เอาอะ
ขนบัวขึ้นแล้วเด้ติ เป็นวัยรุ่นใหม่
เด้อ อันนี้สำคัญ คันบ่ถืกตำแหน่งมันสิ
อ๋อ บ่ออก
มันสิเข้ายากไหม
ว่า
ฮะ ไม่ใช่ล่ะ
มีดกับเขาดีดีครับ มีด
นี่ ส่งมาเลยเด้
ชวด อันนี้ทำแบบบ่ลอกหนังนะครับเนี่ย ดึงชวด
สีเพิ่มมันจะเป็นลูกชิ้นหน้าเอิก จะเหลือน้อย
ทางนี้คือกัน
ครับผม
โอ้ย บักบูก็ยัง
มันสิมีข้อต่อมันอยู่ ข้อต่อ ฉีกเลย
นี่เป็ดนะครับ เป็ด เป็ด
เป็ดแก็บ เป็ดแก็บ
นี่มันจะมีนี่ เลาะๆ เลย เอาออก นี่
อีกครั้ง
นี่ก็
นี่เลาะๆ ออก
ครับ สิ่งที่สำคัญ
อันเนียงมันไม่ใช่อันเนียงมัน
จับเนียงไว้
เออ จับเนียงไว้
ครับ
ดึงพรวด
ครับ
ออกเลย
ครับ อันนี้ก็มาปาดโบกดากเด้อบัดนี้เด้อ กรวยใส่ออกมาก่อน กรวยใส่ออกมาก่อน
ใส่อ่อน ใส่แก่ออก
ก็จะเป็นเป็ด เป็ดไข่ เป็ดไข่ อันนี้จะเป็นรังไข่
โอ้ ยังไงพวกนี้ไฟฟ้าหัวไข่เตียง
อ้า ผู้ใดกินผักกระถินเลย
ปอกครับ
ปอกไว้ครับ ใส่ตำบักหุ่งนั่นครับ
โอ้
พี่ปลัดปอกขาครับ
โอ้ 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 โอ้
มันไปคอร์ปอเรทพอดี
อุ่นใจเน่าดิ
มันเอาครับ มันเป็นปกติครับ แต่ว่าจะตดใส่กัน
ว้าย อะไร มันตดแล้วมัน
ชีวิภาค
โอ้ มันละ
ว่าดิถือกินแล้วเดี๋ยวหากิน
แม่นถือกินแล้วผู้ใดทันถามหาผู้
เดี๋ยวหาของผู้ใด
แม่น
แต่เจ้าของตดฮู้โตแล้ว
แม่น
มันต้องมีผ้าห่ม ผ้าห่มผืนหนึ่ง